สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เรามีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นอย่างมากในแต่ละวันจำเป็นครับที่ทุกคนต้องช่วยกันทำได้ไม่ยากครับทำ2อย่างครับ อย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะครับการสวมหน้ากากอนามัยถ้าท่านใช้2ชั้นก็ยิ่งดีนะครับชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าครับจะป้องกันได้เป็นอย่างดีนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่างอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับวันนี้ครับต้องทำให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบเลยว่าใครเป็นโรคนี้บ้างติดได้อย่างง่ายดายครับนะครับวันนี้ครับมาดูครับเหตุการณ์ของโลกในวันนี้การแพร่ระบาดเริ่มเป็นมากขึ้น ขยับไปทั่วโลกนะครับวันนี้มาดูครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดถึง 500,000 คนต่อ1วันนะครับตัวเลขวันนี้จะน้อยกว่าเมื่อวานเล็กน้อยแต่ว่าตัวเลขยังสูงอยู่ 500,000 คนนะครับประเทศที่มีการแพร่ระบาดอันดับ1ต่อ1วันนี่คืออินโดนีเซียครับนะครับ แล้วก็จะมีตามด้วยอังกฤษนะครับ ถัดมานะครับบราซิลสหรัฐอเมริกาก็ตามขึ้นมาเป็นอันดับที่4ครับอินเดียหล่นลงไปในอันดับที่5นะครับสเปนขึ้นมาอันดับที่6ครับรัสเซียครับอยู่อันดับที่7นะครับตาม อังกฤษขึ้นมายังน้อยกว่านะครับส่วนในยุโรปครับยุโรปส่วนใหญ่แล้วดีขึ้นนะครับฝรั่งเศสเริ่มเป็นมากขึ้นตัวเลขถึง 10,000 คนแล้วนะครับเยอรมันเหมือนเดิมครับยุโรปตะวันออกก็เริ่มดีขึ้นครับส่วนเอเชียตะวันออกครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงนะครับญี่ปุ่นมีผู้ที่ติดเชื้อมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เกาหลีใต้ประมาณเดิมนะครับส่วนฮ่องกงครับลดลงครับเหลือ1คนเท่านั้นนะครับส่วนในอาเซียนครับอาเซียนยังมีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของสายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้านะครับทำให้อาเซียนนี้อินโดนีเซียครับเป็นการแพร่ระบาดอันดับ1ของโลกเลยนะครับส่วนฟิลิปปินส์มาเลเซียไทยครับยังมีตัวเลขสูงอยู่ฟิลิปปินส์ก็ค่อนข้างจะดีกว่าชาติอื่นนะครับมาเลเซียเป็นอันดับประมาณหมื่นกว่านะครับประเทศไทยวันนี้เริ่มเป็นหมื่นแล้วนะครับส่วนเมียนมาครับยังมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ลาวและกัมพูชาครับมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องส่วนออสเตรเลียครับแพร่ระบาดเพิ่มครับจากสายพันธุ์เดลต้านิวซีแลนด์ครับคุมได้ดีครับนะครับ วันนี้มาดูครับข่าวเด่นในวันนี้นะครับคือตอนแรกๆเนี่ยเมื่อวัคซีนตัวหลักถูกจองโดยประเทศสหรัฐอเมริกาและยุโรปจนเกือบหมดเลยนะครับทำให้ประเทศในเอเชียรวมทั้งประเทศที่มีรายได้น้อยและรายได้ปานกลางครับจำเป็นต้องไปพึ่งวัคซีนจากจีนครับแต่ในที่สุดครับสายพันธุ์เดลต้าระบาดมากขึ้นในเวลานี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวหลักแทนสายพันธุ์อื่นซึ่งสายพันธุ์นี้ระบาดได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ลดประสิทธิภาพของวัคซีนลงได้ครับทำให้หลายประเทศเริ่มพบว่าวัคซีนจากจีนไม่พอที่จะต่อสู้กับสายพันธุ์ใหม่อันนี้นะครับจึงจำเป็นต้องมีการฉีดวัคซีนผสมด้วยวัคซีนชนิดอื่นนะครับประเทศไทยครับเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะครับจากการที่รัฐบาลไทยประกาศให้ใช้วัคซีนผสมต่างชนิดในเข็มที่1และเข็มที่2ครับติดตามข่าวกันต่อไปนะครับวันนี้นะครับทั้งโลกการแพร่ระบาดของ COVID-19 นะครับมีคนติดเชื้อนี้แล้วนะครับ 190 ล้านกว่าคนตายไปแล้ว4ล้านกว่าคนนะครับวันนี้การแพร่ระบาดนะครับเพิ่มมากขึ้นครับการตายกำลังจะเพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูครับมาดูการแพร่ระบาดในโลกนะครับการแพร่ระบาดในวันนี้นะครับอันดับแรกมาดูการแพร่ระบาดชนิดที่เป็นการสะสมของผู้ติดเชื้อในแต่ละประเทศนะครับ มาดูในแผนที่สีแดงครับ แผนที่สีแดงถ้าแสดงส่วนที่เป็นสีแดงเข้มแสดงว่ามีการสะสมของผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับสีแดงอ่อนมีผู้ติดเชื้อ ที่สะสมเป็นจำนวนน้อยนะครับจะเห็นชัดเจนครับว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปเป็นสีแดงเข้มทั้งหมดเพราะว่ามีการสะสมของผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับยุโรปก็เช่นเดียวกันครับเป็นสีแดงเข้มแต่ในเอเชียแอฟริกาและออสเตรเลียครับจะต่างกันคือมีสีแดงอ่อนนะครับเอเชียจะสลับด้วยสีแดงเข้มบางประเทศเช่นอินเดียอินโดนีเซียอิหร่านนะครับแอฟริกาก็สลับด้วยสีแดงเข้มบางประเทศเช่น แอฟริกาใต้ ส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับเป็นสีแดงอ่อนตลอดเพราะมีการสะสมของผู้ติดเชื้อไม่มากเลยนะครับทีนี้มาดูครับมาดูอีกภาพหนึ่งซึ่งมีการแพร่ระบาด ในแต่ละวันนะครับภาพนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาแทบทุกวันนะครับแผนที่นี้เป็นแผนที่สีเหลืองครับมาดูนะครับส่วนที่แสดงสีแดงเข้มมีการแพร่ระบาดแต่ละวันรุนแรงนะครับสีแดง สีส้มมีการแพร่ระบาดในแต่ละวันปานกลางสีเหลืองมีการแพร่ในแต่ละวันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นครับมาดูตัวอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาครับเดิมเป็นสีแดงเข้มค่อยๆลดลงจนเป็นสีส้ม เป็นสีเหลืองวันนี้กลับมาเป็นสีส้มแล้วนะครับเพราะมีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับส่วนยุโรปครับส่วนใหญ่แล้วเป็นสีเหลืองนะครับมีสีแดงเข้มมีสีส้มบางประเทศครับเช่นรัสเซียอังกฤษสเปนนะครับส่วนในเอเชียครับส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองแอฟริกาส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองออสเตรเลียนิวซีแลนด์เป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับในเอเชียครับสลับด้วยสีแดงสีส้มบางประเทศครับเช่นอินโดนีเซียอิหร่านนะครับส่วนในแอฟริกาครับสลับด้วยสีส้มเช่นแอฟริกาใต้นะครับส่วนในออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับไม่มีสลับเลยเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อในแต่ละวันน้อยมากครับนะครับเพราะฉะนั้นมาดูต่อครับที่น่าสะดุดตาก็คือในทวีปอเมริกาใต้ครับจะเห็นว่ามีสีแดงสดสีแดงเข้มแล้วก็สีส้มแสดงว่ายังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงและปานกลางอยู่ต่อเนื่องนะครับทีนี้มาดูครับวันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 562,800 กว่ารายนะครับใน1วันเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้อาจจะลดน้อยลงกว่าวันก่อนแต่ตัวเลขยังระดับ 500,000 อยู่ซึ่งนับว่ามากครับนะครับมาดูครับ10ประเทศแรกของโลกที่มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากหรือผู้ที่สะสมผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับลดหลั่นกันตามลงไป10ประเทศครับ และ10ประเทศนี้ก็เทียบได้กับแผนที่สีแดงเมื่อสักครู่นี้นะครับมาดูครับก็เห็นว่าประเทศสหรัฐอเมริกาครับ อันดับ1ครับมีผู้ติดเชื้อระดับ34ล้าน9แสนคนนะครับอันดับ2คืออินเดียครับติดเชื้อระดับ 31 ล้าน4แสน31 ล้านคนนะครับ 3 บราซิลครับติดเชื้อระดับ 10 กว่าล้านครับคือ 19 ล้าน3แสนคนนะครับแต่ระดับ 4จนถึงระดับ 10 นะครับมีผู้ติดเชื้อไม่ถึง 10 ล้านแต่มากกว่า 1 ล้านครับมาดูครับอันดับที่ 4 รัสเซียครับ5ล้าน9แสนคนฝรั่งเศส5ล้าน8แสนคนตุรกี5ล้าน5แสนคนอังกฤษ5ล้าน3แสนคนอาร์เจนตินา4ล้าน7แสนคนโคลัมเบีย4ล้าน6แสนคนและอิตาลี4ล้าน2แสนคนครับ ในจำนวน 10 อันดับนี้จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่ามีการสะสมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับอีกภาพหนึ่งครับเป็นภาพที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับคือการที่มีผู้ที่ติดเชื้อในแต่ละวันนะครับแต่ละ1วันที่มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะตรงกับแผนที่สีเหลืองเมื่อสักครู่นี้ครับมาดูครับอันดับที่1นะครับอินโดนีเซียครับเป็นอันดับ1ของโลกที่มีการแพร่ระบาดแต่ละวันมากที่สุด 54,000 คนต่อวันครับอันดับที่2ครับอังกฤษครับ 51,000 คนนะครับเห็นไหมครับยุโรปคืบเข้ามาแล้วนะครับ3บราซิลลงไปครับเป็นอันดับ3นะครับอันดับที่4สหรัฐอเมริกาครับขึ้นมาครับจากระดับต่ำลงกว่านี้นะครับกำลังขยับขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่ามีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่การแพร่ระบาดของสหรัฐอเมริกาจะไม่มากเหมือนเที่ยวที่แล้วนะครับแต่วันนี้เข้าไปจะ 40,000 แล้วนะครับอันดับที่5ครับอินเดียครับขาลงครับกำลังลงเรื่อยๆครับนะครับ6สเปนครับขาขึ้นครับขึ้นมาครับหลังจากลงไปนานแล้วนะครับวันนี้ 30,000 คนใน1วันครับอันดับที่7ครับรัสเซียครับตามอังกฤษขึ้นมาห่างๆครับ 20,000 คนใน1วันนะครับอันดับที่8ครับอิหร่านครับลงไปแล้วแต่กลับขึ้นมาอีกครับเป็น 21,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่9ครับโคลัมเบียครับกำลังขาลงแต่ลงอย่างช้าๆนะครับ 17,000 คนต่อวันครับอันดับที่10ครับอาร์เจนตินาครับ 17,000 คนต่อ1วันครับกำลังขาลงครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าอันดับที่1ยังคงเป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนแต่ว่ายุโรป คืออังกฤษและสหรัฐกำลังขึ้นมานะครับมาดูครับมาดูประเทศในเอเชียนะครับอันดับแรกมาดูอิสราเอลกันก่อนเลยครับ อิสราเอลเป็นที่น่าสนใจมากครับเพราะฉีดวัคซีนมากที่สุดในโลกในอัตราประชากรนะครับแล้วก็มีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้าทำให้เที่ยวนี้อิสราเอลมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้น โดยจะติดเฉพาะคนที่ไม่ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็คนฉีดวัคซีนก็ติดเพิ่มขึ้นด้วยวันนี้ครับ830 คนแล้วจากเดิมแค่10กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ครับของอิสราเอลไม่น่าจะมากเป็นหมื่นเหมือนเที่ยวที่แล้วเพราะว่ามีการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับก็ติดตามมันต่อไปครับทีนี้มาดูจีนครับจีนนะครับที่นี้มีการแพร่ระบาดในประเทศบ้างแต่ว่าคุมได้เป็นอย่างดีครับวันนี้มีเหลือ36คนเท่านั้นนะครับส่วนในเอเชียตะวันออกครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงนะครับญี่ปุ่นครับไม่ดีขึ้นนะครับญี่ปุ่นกำลังจะเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกอีกในไม่กี่วันข้างหน้านี้เองนะครับวันนี้ยังมีการแพร่ระบาดมากคือ 3,000 กว่าคนใน1วันครับทั้งที่ประกาศภาวะฉุกเฉินในหลายเมืองไปแล้วนะครับต้องติดตามกันต่อครับและวันนี้ เที่ยวนี้การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะไม่มีผู้ชมในสนามกีฬาเลยนะครับ ส่วนเกาหลีใต้ท่านเท่าเดิมครับประมาณ 1,000 คนต่อ 1 วันครับฮ่องกงนะครับก็เท่าเดิมครับคือเกือบไม่มีผู้ที่ติดเชื้อนะครับวันนี้ฮ่องกงมีผู้ติดเชื้อเล็กน้อยครับ เพียง1คนเท่านั้นนะครับส่วนอาเซียนครับยังเป็นปัญหาอยู่นะครับอินโดนีเซียแพร่ระบาดมากที่สุดในโลกวันนี้ครับ 50,000 คนใน1วันนะครับส่วนประเทศที่ยังมีการแพร่ระบาดตัวเลขยังสูงอยู่นะครับคือมาเลเซียไทยและฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ดีหน่อยครับ ตัวเลขประมาณแค่ 5,000 คนเท่านั้นนะครับมาเลเซียวันนี้เข้าไปทั้ง 12,000 คนแล้วส่วนประเทศไทยประมาณ 9,000 ถึง 10,000 คนครับนะครับส่วนเมียนมาครับเมียนมากลับเพิ่มมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเดิมแค่ระดับ100วันนี้เป็นระดับ 6,000 คนแล้วนะครับส่วนสิงคโปร์ครับก็มีการแพร่ระบาดเพิ่มครับวันนี้61คนใน1วันนะครับ แล้วก็มาดูต่อครับเวียดนามครับก็มีการแพร่ระบาดเพิ่มนะครับจากระดับ100วันนี้เป็นระดับ 3,000 กว่าคนนะครับลาวและกัมพูชาครับยังมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องครับลาววันนี้ก็ลดลงไปหน่อยหนึ่งครับ95คนเท่านั้นนะครับกัมพูชาครับระดับเดิมประมาณ800กว่าคนครับส่วนออสเตรเลียครับเจอสายพันธุ์เดลต้าครับวันนี้จึงมีแพร่ระบาดเยอะหน่อย116คนต่อวันนะครับส่วนนิวซีแลนด์ครับดีมากครับมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง9คนเท่านั้นนะครับส่วนไต้หวันครับยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะครับไต้หวันในวันนี้นะครับเหลือเพียง32คนต่อ1วันครับนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันต่อครับมาดูกันต่อที่ว่า ข่าวเด่นในวันนี้ครับ คือจากการที่เมื่อวัคซีนตัวหลักนะครับถูกจองจากประเทศสหรัฐอเมริกาและยุโรปจนเกือบหมดนะครับทำให้หลายประเทศครับในเอเชียทั้งรวมทั้งประเทศที่มีรายได้ปานกลางและรายได้น้อยนะครับจำเป็นครับที่ต้องไปพึ่งวัคซีนจากจีนนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณจีนด้วยที่ยังมีวัคซีนให้ได้ใช้นะครับต่อมาครับมีสายพันธุ์กลายพันธุ์แอลฟาและเดลต้าตามมานะครับแล้วก็จะทดแทนสายพันธุ์ดั้งเดิมตลอดนะครับเพราะว่าสายพันธุ์เหล่านี้ โดยเฉพาะยิ่งเดลต้าครับขณะนี้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วที่สุดรวดเร็วที่สุดนะครับในสายพันธุ์อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นครับในที่สุดครับสายพันธุ์เดลต้าก็จะระบาดมากขึ้นและจะมาเป็นตัวหลักครับแทนสายพันธุ์แอลฟานะครับซึ่งมันระบาดเร็วกว่ามันก็ต้องมาทดแทนนะครับ แต่เจ้าสายพันธุ์เดลต้านี่แหละเป็นตัวที่ลดประสิทธิภาพของวัคซีนลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับหลายประเทศครับหลังจากมีเดลต้าระบาดแล้วนะครับเริ่มพบว่าวัคซีนจากจีนไม่พอที่จะต่อสู้กับสายพันธุ์ ใหม่นี้นะครับจึงจำเป็นครับต้องมีฉีดวัคซีนร่วมกันผสมกันกับวัคซีนชนิดอื่นนะครับประเทศไทยครับเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะครับเพราะเป็นการที่ทางรัฐบาลได้ประกาศให้ใช้วัคซีนผสมต่างชนิดกันในเข็มที่1และเข็มที่2นะครับโดยเข็มแรกครับจะเป็น Sinovac ของจีนเข็มที่2ก็เป็น astrazeneca นะครับนี่สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับแต่ถ้าบุคลากรทางการแพทย์ครับจะฉีดเข็มที่3นะครับเพราะบุคคลเหล่านี้ฉีดครบ2เข็มไปแล้วด้วย Sinovac นะครับจึงฉีดเข็มที่3ด้วย astrazeneca หรือของ Pfizer ครับนะครับแต่ว่าก็มีข่าวจากหัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกครับนะครับได้แสดงความเห็นว่าแนวความคิดนี้ยังไม่ปลอดภัยจริงนะครับเพราะยังต้องอาศัย ผลการวิจัยอีกนะครับพร้อมกันนั้นก็ไม่เห็นด้วยกับการฉีดเข็มที่3เพราะว่ายังมีคนอีกหลายหลายคนอีกหลายล้านคนในโลกนี้ที่ยังไม่ได้ฉีดแม้กระทั่งเข็มที่1ครับนะครับในด้านสหรัฐอเมริกาครับทั้งอย.สหรัฐแล้วก็ CDC ของสหรัฐนะครับรวมทั้งนายแพทย์แอนโทนีฟาวซีครับก็ยังมีความเห็นด้วยว่าคนอเมริกันยังไม่ควรฉีดเข็มที่3ครับเพราะว่าคนอเมริกันฉีด2เข็มไปแล้วสามารถจะป้องกันและครอบคลุมสายพันธุ์เดลต้าได้นะครับในขณะที่บริษัท Pfizer ครับก็พยายามจะขออนุมัติให้ฉีดเข็มที่3ครับหลังจากฉีดเข็มที่2ครบ6เดือนแล้วนะครับมันติดตามกันต่อไปนะครับแต่ประเทศไทยครับและประเทศอื่นอีกหลายประเทศครับที่ได้วัคซีนชนิดเชื้อตายนะครับพบว่าไม่สามารถจะป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้นะครับ ในประเทศไทยครับพบว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับ เป็นบุคลากรทางสาธารณสุขครับเสียชีวิต2รายนะครับจากการฉีดวัคซีน Sinovac ครบแล้ว2โดสนะครับบุคคลเหล่านี้ครับเป็นมีความเสี่ยงสูงต้องดูแลคนไข้ที่เป็น covid-19 นะครับก็จึงมีความจำเป็นครับรัฐบาลต้องพยายามป้องกันบุคคลเหล่านี้ด้วยการจะฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้นะครับซึ่งเป็นวัคซีนต่างชนิดกันนะครับ Sinovac เป็นวัคซีนชนิด inactivated นะครับคือเชื้อตายนะครับก็ต้องฉีด astrazeneca ซึ่งเป็น viral vector นะครับหรือ Pfizer ซึ่งเป็นวัคซีนชนิด mRNA วัคซีนครับนะครับเพราะฉะนั้นเข็มที่3ในบุคลากรทางสาธารณสุขของไทยจะฉีด astrazeneca หรือ Pfizer ครับที่ได้รับการบริจาคจากสหรัฐนะครับในขณะเดียวกันครับมีประเทศหนึ่งครับที่บุคลากรทางสาธารณสุขเสียชีวิตมากก็คืออินโดนีเซียครับนะครับซึ่งมีบุคลากรสาธารณสุขเสียชีวิตมากกว่าคนไทยมีถึง20รายด้วยกันนะครับแล้วก็ อินโดนีเซียใช้ Sinovac เป็นวัคซีนหลักเช่นเดียวกันนะครับเขาก็จึงจำเป็นต้องฉีดเสริมครับหรือ booster ด้วย Moderna ครับซึ่งเป็นวัคซีนที่ mRNA วัคซีนซึ่งได้รับบริจาคจากสหรัฐนะครับและก่อนหน้านี้ครับบาห์เรนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับได้มีการฉีดวัคซีนเสริมเป็นเข็มที่3ครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ไม่รุนแรงเท่าไทยและ อินโดนีเซียนะครับจากบาห์เรนและอยู่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็จะฉีดให้คนที่มีความเสี่ยงนะครับหลังจากที่ฉีดไซโนฟาร์มนะครับ ฉีดแล้วภูมิต้านทานขึ้นไม่เพียงพอจึงฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้ครับจะเป็นวัคซีนเดิมคือไซโนฟาร์มหรือของ Pfizer ครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสถานการณ์รอบโลกในวันนี้นะครับอินโดนีเซียยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการที่มีการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับซึ่งมาจากกลุ่มอาเซียนนี่เองนะครับการระบาดเริ่มมีมากขึ้นในสหรัฐอเมริกาและในยุโรปครับอังกฤษครับระบาดเป็นอันดับที่2นะครับสหรัฐอเมริกาครับ ระบาดเป็นอันดับที่4ของโลกในวันนี้นะครับประเทศไทยครับดังในนานาชาตินะครับที่เป็นประเทศแรกที่กำหนดให้ฉีดวัคซีนต่างชนิดกันในเข็มที่1และเข็มที่2แล้วก็มีเข็มที่3ให้กับบุคลากรทางสาธารณสุขนะครับอินโดนีเซียครับก็มีการเสียชีวิต ในบุคลากรทางสาธารณสุข ซึ่งมากกว่าคนไทยอีกนะครับ และกำลังจะฉีดเข็มที่ 3 ให้นะครับ จากบุคลากรทางสาธารณสุขของอินโดนีเซียครับ ซึ่งเป็นวัคซีนของ Pfizer ครับ ติดตามกันต่อไปครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ